คุณผู้ชมครับขยับไปดูเรื่องของชิงทรัพย์กันบ้างนะครับเป็นการชิงทองที่ร้านทองนะครับโดยเหตุการณ์นี้เนี่ยผู้ก่อเหตุเนี่ยนะครับเป็นหญิงเป็นสาวโรงงานก่อเหตุชิงทองอยู่ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ2ครั้งซ้อนครับชิงทองครั้งแรกเนี่ยก่อเหตุไม่สำเร็จหลังจากนั้นไปก่อเหตุอีกจุดหนึ่งอีกที่หนึ่งครั้งที่2สำเร็จสุดท้ายตำรวจเนี่ยตามไปจับกุมตัวนะครับจับกุมตัวได้พร้อมกับของกลางทองคำที่ขโมยไปที่ชิงไปขณะที่สามีเนี่ยทั้งอึ้งทั้งงง ไม่คิดครับว่าภรรยาจะก่อเหตุนี้ครับ สำหรับการก่อเหตุครั้งแรกครับเกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณสัก 4 โมงเย็นครับของวันที่ 4 สิงหาคมในโครงการเอื้ออาทรบางโฉลงอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการโจรสาวเนี่ยสะกดรอยตามเหยื่อซึ่งเป็นหญิงสูงอายุ จนเข้าไปถึงบริเวณในโถงอาคารครับซึ่งเป็นจังหวะที่เหยื่อเนี่ยกำลังเปิดประตูห้องจึงเข้าไปชิงทองแต่ครั้งแรกนะครับอย่างที่บอกว่าก่อเหตุครั้งแรกนี่ไม่สำเร็จ ทีนี้วิ่งออกมามือเปล่า
ค่ะ
พอครั้งแรกไม่สำเร็จแล้วแหมตั้งใจแล้ว ยังไม่ล้มเลิกความตั้งใจ 6 โมงเย็นวันเดียวกันเนี่ยครับก่อเหตุอีกครั้งหนึ่งครับ
อืม
ทีนี้ไปร้านทองเลยครับ
ค่ะ
อยู่ภายในชุมชนการเคหะเมืองใหม่บางพลีสมุทรปราการซึ่งห่างจากจุดที่ก่อเหตุครั้งแรกไปเนี่ยเพียงแค่6 กิโลเมตรเท่านั้น แล้วเข้าไปก่อเหตุเนี่ยใช้อาวุธนะครับเข้าไปจี้พนักงาน2คนในร้านทองแล้วก็กวาดเอาสร้อยคอทองคำน้ำหนัก2สลึงไปทั้งหมดเนี่ย37 เส้น รวมน้ำหนัก9 บาท มูลค่าความเสียหายในกว่า 300,000 บาทครับแล้วก็หลบหนีไป ทีนี้เมื่อตำรวจไปตรวจสอบครับพบว่า2เหตุการณ์จากเหตุการณ์แรกที่ไม่สำเร็จกับเหตุการณ์ที่ร้านทองเป็นคนร้ายคนเดียวกัน
โอ้โฮ
ทีนี้พอมันเป็น2เหตุการณ์เนี่ยความอุกอาจของการก่อเหตุมันก็เพิ่มมากขึ้น เจ้าหน้าที่ก็ระดมทีมเลยครับ ระดมทีมสืบสวนไล่ล่าติดตามตัวจนกระทั่งในท้ายที่สุดสามารถไปจับกุมตัวได้ครับผู้ก่อเหตุคือนางวนิดาอายุ30 ปีนะครับ มีอาชีพเป็นหัวหน้าคนงานของโรงงานแห่งหนึ่ง ระดับหัวหน้าคนงานนะครับ
โอ้โฮ
อยู่ในจังหวัดสมุทรปราการ
ค่ะ
ขณะที่กำลังกลับบ้านพักครับทันทีที่เจอตำรวจนี่สารภาพทันทีเลยบอกว่าทำจริง นำสร้อยที่ชิงมาจากร้านทองเอามาให้ตำรวจเลยครับ แต่ทองไม่ครบเพราะว่ามีบางส่วนเนี่ยที่นำไปขายแล้วแล้วก็เอาเงินจากการขายทองเนี่ยไปใช้หนี้นอกระบบ ทีนี้สามีของเธอ อึ้งสิครับ
ค่ะ
ตกใจงงด้วยอึ้งด้วยเปิดใจกับทีมข่าวบอกว่าจนถึงตอนนี้ยังช็อกอยู่เลย ว่าเมียเนี่ย เป็นโจร
อ้อ
เมียที่อยู่ด้วยกันเนี่ยเอากลายเป็นโจรเพราะไม่คิดว่าภรรยาจะกล้าก่อเหตุนี้ครับส่วนสาเหตุเนี่ยเข้าใจว่ามาจากปัญหาหนี้นอกระบบซึ่งก่อนหน้านี้เคยช่วยใช้หนี้ไปบ้างแล้ว
ค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยคุณผู้ชมครับก็ต้องดำเนินคดีกันไปถูกแจ้งข้อหาชิงทรัพย์โดยจะนำตัวไปฝากขังศาลจังหวัดสมุทรปราการในช่วงสายของวันนี้นะครับ